ประกันสุขภาพ คืออะไร ประกันสุขภาพ คือประกันที่ให้ความคุ้มครองด้านค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นจากการเจ็บป่วยจากโรคภัย หรือบาดเจ็บจากอุบัติเหตุแก่ผู้เอาประกัน ซึ่งสามารถแบ่งประเภทของกรมธรรม์ประกันภัยได้ออกเป็นสองกรมธรรม์ หนึ่ง ประกันภัยสุขภาพส่วนบุคคล เป็นประกันที่คุ้มครองผู้เอาประกันเฉพาะคนเดียวรายเดียว สามารถเลือกรูปแบบความคุ้มครองได้ตามต้องการ สอง ประกันภัยสุขภาพกลุ่ม เป็นประกันที่คุ้มครองผู้เอาประกันสองคนขึ้นไป โดยบริษัทหรือองค์กรทำเพื่อเป็นสวัสดิการให้แก่พนักงานและสมาชิก โดยเราสามารถแบ่งประเภทประกันสุขภาพตามความคุ้มครองได้ดังนี้ หนึ่ง ประกันสุขภาพผู้ป่วยใน เป็นประกันที่ให้ความคุ้มครองกับผู้ป่วยที่ได้รับคำวินิจฉัยจากแพทย์ว่าต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลไม่น้อยกว่า หก ชั่วโมง สอง ประกันสุขภาพผู้ป่วยนอก เป็นประกันที่ให้ความคุ้มครองกับผู้ป่วยที่เข้ารักษาในโรงพยาบาล แต่ไม่ถึงกับต้องนอนพักรักษาตัว เช่น ค่าตรวจ ค่าวัคซีน ค่ายา สาม ประกันสุขภาพโรคร้ายแรง เป็นประกันที่ครอบคลุมการรักษาโรคร้ายแรงโดยเฉพาะ เช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ ซึ่งต้องใช้ความเชี่ยวชาญในการรักษา ระยะเวลาที่ยาวนาน และค่าใช้จ่ายสูง สี่ ประกันอุบัติเหตุ เป็นประกันที่ให้ความคุ้มครองแก่ผู้เอาประกันจากอุบัติเหตุ ตั้งแต่บาดเจ็บเล็กน้อย จนถึงเสียชีวิต ซึ่งจ่ายค่ารักษาพยาบาล รวมถึงจ่ายค่าสินไหมทดแทนหากอาการรุนแรง ห้า ประกันชดเชยรายได้ เป็นประกันที่ให้ความคุ้มครองรายได้ของผู้เอาประกันที่ไม่สามารถทำงานได้ระหว่างพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล